เดี๋ยวลุงจะ พาชมผึ้งนะครับที่อยู่ใน บ้าน ข้างๆจะเป็นน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มเมษานะครับอยู่ตำบลอะไรนะครับลุงครับ
ตำบลหนองแฝก
หนองแฝกอำเภอสารภีนะครับ อันนี้ก็คือรังแรก ถ้าเกิดลุงมีสีเมจิกอ่ะเขียนเลย
แม่นะ
หนึ่งสอง <laughs> ครับ
แล้วลุงลืมไปเหี่ยนุ่ม ปุ้นกองลุงจะเขียนที่ปุ้นกอง
อ๋อ
ลุงจะเขียนไว้นะแล้วก็เขามันลืมเขียนไปเหรอ
ครับ นี่รังที่หนึ่งนะครับอันนี้ ผลการใช้ ฟีโรโมนทอฝันนะครับ
กองนี่
กล่องนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ขยัน กล่องนั้นก็มีใช่ไหมลุงครับ
แม่นบ่แล้วเนี่ยนี่มันจะอยู่ปุ้นกองนั่นแหละ
กล่องที่สองอันนี้กล่องที่สาม กล่องที่สามกล่องที่สี่ ลุงแกทำเองนะครับ หมายถึงว่าทำกล่องเอง ไม้ตรงนี้ก็ น่าจะ1 เซนนะครับเป็นอย่างน้อย กล่องที่ห้าอยู่ทางไหนครับลุงครับ
ไปกองให้ก่อน เดี๋ยวก็ไปกองนั้น
ครับ อันนี้อยู่บ้านนะครับดูบ้านลุง <laughs> เมื่อกี้เราลืมนับกล่องข้างบนนะ
ครับ
ห้า ห้าแล้วก็
ตรงนี้ขยันนะ
กล่องนี้ขยันหน่อยกล่องข้างบนก็ขยัน กล่องข้างบนเนี่ยลุงยังไม่เอาอ่ะ ยังไม่เก็บเหรอข้างบนเนี่ย
วันนั้นมันกัดกันแล้วลุงโยกก่อนนักขนาดหนุ่มเขากำทีลุงตัดสินใจจะย้ายไปผู้หลอกเพราะว่ามันกัดกันเขาอินดูมันลำเดียวนี้มันดีแล้วเขาเลยง่ายรอมันหมดก่อน
ครับ เลยไม่ง่ายนะเดี๋ยวเอาเดือนห้าดีกว่า
พวกแม่นเนาะ
ครับ อันนี้ห้าหกข้างบนนะครับ แล้วก็เก็บอยู่ทางไหนครับ
ของนี่ขยันให้
เก่งกล่องนี้ขยัน เอ๊ะนี่ดอกอะไรลงเป็นสีแดงเนี่ย
อ๋อนี่อ่ะ ประดูแดงโอ้ปีนี้มันปองงามปีนี้ปีเลี้ยวงามเนี่ย
เนี่ย ผมหามาปลูกจะเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายประดู่แดงนิดนึง เนี่ยประดู่แดงดูดอก กล่องนี้เป็นกล่องที่เก็บนะครับ กล่องนี้ลุงบอกขยัน เนี่ยถ้าผึ้งเข้าแล้วนะครับ เราลองอย่างเงี้ยมดจะไม่ขึ้นเพราะว่าเขาจะพรางตัวนะครับ เขาจะพรางตัว แต่โดยทั่วไปลุงก็มาดูตลอดอยู่นะเรื่องมดเรื่องอะไรเนี่ย
เพราะอากาศลูกเก็บมาไว้เพีย
ครับ
ว่าเขาจะดูแลมันดี
มดแดงนะครับลุง
มดแดงนี่มี
มีไหมแถวเนี้ย
อันนั้นมีกะลุงจะกำจัดอะลุงกำจัดหมดแล้วลุงยาใส่
ต้องระวังนะ ลุงต้องระวัง อันนี้เป็นเจ็ดแล้วอยู่ที่ไหนครับ
พวกจะมาวางต่อนี่จ้ะ เขาดูมันม่วนได้ลุง
ครับ
ทำห้องครัวใหม่ไม่เงี้ยเบิด
เพลินเพลินดีเสียงผึ้ง
มันลุงชอบมันลุงทำมีความสุขเราอยู่กับมันเนาะ
มีความสุข ก่อนหน้านี้เห็นว่าลุงทำไก่ชนมาก่อน
แม่นะคุณเดี๋ยวไปดูคุณมีผู้นำกอง เข้าหัวลำโพงด้วย
ก่อนหน้านี้เป็นค่ายไก่ชนนะครับลุง
ถามเขาพะเยาด้วยพะยักเมษาเขาพยักลง
แต่เดี๋ยวนี้ยังทำอยู่ไหม
มีมันมีเยอะ
แต่ว่ามาเน้นผึ้งแล้ว
ในเขาไป
ผึ้งมีความสุขกว่า
แม่น่ะ อันนี้มันตัวไหน
อันนี้6
อันนั้นบอกเข้า
เอ้ยไม่โทษทีอันนี้8เดี๋ยวลุงจะเขียนเป็น number นะ8
ตอนนี้ลุงเขียนพูดอันนั้นเข้าได้ลุง
อันนี้ยังไม่เข้านะครับ
เขาไปหัวลำโพงตีฟาร์มไก่จะไปหรอโพงไก่ฮะ
ไปครับ
เลี้ยงกล่อง
อันนี้8
โอ้วันนั้นขยันเด้อน่ะหนีจากหันไปนะหนุ่ม มันกัดกับหันไปนะแล้วไปอยู่หัน
อ๋อ มันไปอยู่นู่น
ทีนี้ลุงเข้าใจผิดเลยหนุ่ม ลุงย้ายเพิ่งเก่าของลุง4-5 กองไปไว้ในบ้านน่ะ เพราะว่าเขาย้ายไปที่แหล่งอาหารแล้วมันไป แบ่งผู้น่ะมันมาหาลุงที่เขาเข้าใจผิดอะถ้าลุงเอาไว้นี่ลุงจะได้หลายขนาด
อ่าใช่
ถ้ากองไหนมันแบ่งหลายหมู่แล้วลุงได้
มันก็คงอยู่แถวเนี้ย
มันไปอยู่ในบ้านพวกเนี้ย
ครับ
เข้าของ ทางคนอื่นเนี่ย
มันแบ่งแล้วก็มันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ
เนี่ยลุงทำกล่องเนี่ยเตรียมเอาไปมันผูก3 กล่อง
นี่ มาดูที่ลุงทำกล่องเองนะครับ
ดูไม่ได้เบิดไม่เก็ต
จริงๆเราทำง่ายๆก็ได้นะลุงเนี่ยดูเลื่อยของลุงก่อนเนี่ย เราใช้เลื่อยอย่างนี้ก็ได้นะเลื่อยลันดาก็ได้มั้งลุง
เนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย
ตะปู
ตะปูกิน
ค้อนตอก บางคนบอกว่าต้องไปมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันยุ่งยากไม่ต้องนะครับนี่ลุงทำเองเห็นไหมครับ เนี่ยนี่ตะปูก็เป็นตะปูขนาดไหนครับลุงเนี่ย
นิ้วเนี่ยกะ
นิ้วขนาดนิ้วนี่ ที่ลองทำก็ประมาณนี้
ตีกล้องลุงจะใจนี่เด้อหนุ่มเด้อ เดี๋ยวนี้ยาวเด้อ
อ๋อปีก่อนใช้ไอ้นิ้วกว่า
นี่ลุง อันนี้ใหญ่นี่ยาว นี่ตีอันนี้ตีเวลาประกอบนะ ลุงจะตีตัวนี้ ตัวนี้มันยาว
แต่ปีนี้เดี๋ยวผมเอาขนาดมาให้ดู เปรียบเทียบกัน เนี่ยปีนี้คือมันสั้นๆนะครับฝั่งนี้
อันนี้นี่ตีอันนี้ขอบฝามันมูได้กะ
อ๋ออันนี้ยังใช้อยู่ไหม
ใช่ค่ะใช่อันนี้
อ๋อใช้สองขนาด
ใช่สองขนาดเนี้ย
เดี๋ยวขอดูที่ทำเสร็จแล้ว นี่ทั้งหมดนี่เลื่อยมือกับค้อน ใช่ไหมครับ ที่เครื่องมือที่ใช้มีอะไรบ้าง
ก็เนี่ยกับสว่านเห็นนะกับหนุ่มเนี่ยเจียมันแล้วเดี๋ยวลองไปเก็บขอดู
เออสว่าน
เป็นตัวได้ไปถ่ายดี เอี้ยกับหนุ่มสามตัวเอี้ยนี่
ครับ เลื่อยนี่ใช้เป็นเลื่อยมือลันดาก็ได้เนาะ
เนี่ย เนี่ย
อ๋อเลื่อยจะอัน
เอี้ย สากคู่ไว้ได้กันหนุ่มเนี่ย เนี่ยเอี้ยตัวมือลุงอ่ะ
เครื่องมือลุงเนี่ยครับ
ทำไปเนี่ย เอี้ยนี่
อาจจะมีอันนี้เสริมหน่อย
ตัวนี้เราต้องนำก่อน
ครับ
ให้ตัวนี้เขาตัด
ครับ แค่นี้ก็ทำเป็นกล่องอย่างนี้ได้แล้ว โอเค ไม้ก็เอาไม้เก่า
บ้านเก่าลุงเนี่ยลุงเคยมาแต่ง
อ๋อเป็นบ้านเก่า
นะลุง
อีกหังอยู่ไหนครับลุง
ก้านกลางโบนมันบักเข้าลุงบอกมันเป็นสีนะแต่เข้าดีนะเนี่ยลุงคอยวางใหม่ก็เข้ามา
อ๋อ ครับครับ
เข้ามาอย่างไรเลยนะอันเนี้ยหัวลำโพงเนี่ย โอ้เนี่ย มันก็จะยุบแล้วนะหนุ่ม
ลำโพงนี่เข้าดีครับไม่รู้เป็นอะไรของผมก็เข้า
มันจะมีเป็นกองเด้อ
ครับ
เนี่ย ก็ทีมันอยู่เป็นปีแล้วมันไปแล้วนะฝูงนั่นนะอันนี้ฝูงใหม่มาอย่าง
ฝูงใหม่ ฝูงใหม่เข้ามารังเก่ากองเก่า
มาเนี่ยเราต้องทำความสะอาดแล้วมันเลยมาเนี่ย
เมื่อกี้ผมนับได้8อันนี้9
เก่าเนี่ย
9 9นี่นะครับที่อยู่ในหมู่บ้าน ที่อยู่ในบ้านของลุงนะครับ
ที่ห้องน้ำก็มี ห้องน้ำก็มีอะไรเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ
ห้องน้ำอีกนะครับ9แล้วมีอีกไหมครับ
พอที่ห้องน้ำ ไปก่อนที่ดู
บริเวณนี้
มุนี่มีละ
มี9นะครับเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวขอเป็น EP ต่อไปนะครับ นับได้9แล้วนะครับเฉพาะในบ้านของลุงนะครับ